นี้นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสด
ก็จะมาให้ปู่เพราะว่า
ี แฟนช่องน้ำตาล Channel
ผม สาธุสาธุสาธุ
ทุกท่านเลย
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ่า
ให้ถูกรางวัลเด้อปู่เด้อบ้านวัน
วันนี้ก็พาแฟนช่องมาอยู่ที่สำนักปู่คำแสนเช่นเคยติดตาม
สาธุสาธุ ไอ้เจนจุเจนจุเจน
อ่าตัวเลขเพื่อที่จะฝากทุกท่าน นะใกล้จะถึงวันกันแล้วล่ะ
บาทเถอะ
ก็รอกันอยู่ ลุ้นกันอยู่ จะมีตัวไหนที่จะถูกใจที่จะให้ติดตามนะ มาดูพร้อมๆกันเลย
กับนมเค้กเหรอ นี่นึกว่าจะดึงออกทั้งหมด
เอาอีก
ให้เขาแกะดอกพุดออกท็อปท็อปแกะดอกพุดออกหน่อยลูก
ตรับเดี๋ยวหมดที่มึง
อืม เอาออกเลยแกะดอกพุดออกอันนี้มัน
ต่าง
อ๋อเดี๋ยวมันจะอยู่ต่างมาโอยเนาะ
เพิ่มบัตรคือ วันนี้ก็มาแก้บนนะครับเพราะว่าเมื่อวาน ได้ฮานอยเต็มเต็มเลยหลังจากจุดธูปให้แต่ช่วยจุดธูปเนี่ยให้พี่ช่วยแกจุดธูปนะครับเมื่อวานก็ได้ฮานอยมาเต็มเต็มเลยสามรอบนะครับ
เดี๋ยวอันนี้ดะแต่อันนี้ยงนมก็ได้เอาไปมาดะเป็นผลไม้ต่างหาก
สามรอบเลยนะ วันนี้ก็ นำผลไม้นำ นมนำเอ็มร้อยมาแก้บนมาถวายปู่ย่าตายายข้างหลังเนี่ย
เดี๋ยวแต่เธอกระดาษเนาะ
มามาแก้บนไม่พอวันนี้ก็มาขอต่อ
จบมวยกรองหรือจะเหยียบเหยียบเนี่ยกลางนะ
มาขอต่อหวังว่าวันนี้จะได้ตัวเลขเด็ดๆอีกสักรอบหนึ่ง
จะมีอะไรจะดักเนาะ
หวังว่าจะได้ เอาอีกทีหนึ่งเอาอีกเทื่อหนึ่งเด้อยายตาเด้อมือนี่ นะครับทุกคนวันนี้ผม กับพี่ช่วยแล้วก็ผู้ใดเข้ามาเมื่อนี้
เอฟ ซี เอฟ ซี
นะครับก็มีพี่สาวมาด้วยนะครับก็มาร่วมกันเนี่ยก็มาคลิปแจ้งพอแต่เรื่องตัว วันนั้นน้องคือ
โรงเหรอ
ในรถเราเหรอ
อืม
อ๋อที่ไปกรุงเทพอ่ะ
เราตัวมันกราบตัวอ้อยนะ
ช่วยกันยกแล้ว หนักมากนะครับไม่น่า
อ่า บาดะทุกคนข้างๆเอออันนี้ดักกันไปนะ
อ่ะ อันนี้ไว้นี่ก่อนนะครับ อืมแต่อันนี้
อืม
อันนี้พิเศษหน่อยนะปู่
เออพิเศษหน่อย
อันนี้พิเศษหน่อยนะครับพิเศษเลย
พิเศษยังไง
ก็ ที่ถูกนะที่ถูกเมื่อวาน
อ๋อถูกเมื่อวานเห็นบอกว่าถูกบนล่างเหรอ
อันนี้ที่ถูกเมื่อวาน ครับผม
สามเวลาเหรอ
ครับสามเวลาอันนี้ก็
สามเวลานี่
อ่าอันนี้เป็นผ้าสโรงเอามาให้ตายาย
ตามสโลง อืม
ถวายนะครับ โอ้ นี่ปู่จะให้อะไรผม
อ่าแล้วก็
ฮะ
ให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
อืม
รวยแล้วก็ให้รวยอีก
ครับผม
มีหนี้ก็ให้หมดหนี้
ครับผม
อืมซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ได้รางวัลที่หนึ่งนะงวดนี้สาธุอนุโมทนา
อืม มาสาธุ
ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ เอาไปถวายตายายไป
ตาเนาะ
ตาก็ติดสบายไปสบายลูกครูเหรอตา ตาใหญ่เจ็บแล้วตา
เสียงหน่อย
หืม
ขอโชคไปเสียกีตัวนี้
เอาสามรอบอีกนะวันนี้หลวงปู่เด้อหลวงปู่เจ้ากระดำประทานพรประทานโชคประทานลาภให้ลูกศิษย์ลูกหาข้าพเจ้าถูกหวย
อืม สาธุ อืม
ฮานอยอีกวันนี้
ฮานอยสาธุสาธุสาธุเดี๋ยว
สามรอบเลยบนล่างเลย
เดี๋ยวจะให้พี่จักรเดี๋ยวจะให้พี่จักรเป็นคนจุดเพราะว่าพี่ช่วยบอกว่าเมื่อวาน เขาจุดแล้ววันนี้ให้พี่จักรจุดมือหมานสองมือหมานครับจะให้นะครับผมถึงจะยังไงผมก็จะมอบให้ทุกคนจุดนะครับวันนี้ถึงจะได้โชคครับสาธุสาธุอ่ะ
ลองมือมา ไม่ใช่หมานั้นนะ
สาธุค่ะ
วันนี้
พี่จักรพี่จักรจุด
เอ้ยยายตาเว้ยเยอะหมกเก็บปนเฮยแม่นโมรุ มาขอ
ขอหวย
เลขฮานอยต่อวันนี้มาขอเลขฮานอยต่อวันนี้จะพี่ช่วยแล้วพี่จักรจะเป็นคนจุด
นี่ฮะพี่จักรอันนี้
ให้พี่จักรบ้าง
เสียง
เออ อ่ะ ในเลขนี้ พี่ช่วย
นะครับ
เลขเมื่อวานอยู่นะ
เลขประมาณนะ กดเลยกดเลย
เออทูบทูบเลขเมื่อวาน
เลขประมาณอยู่ในโทรศัพท์
ทูบเลขเมื่อวานอ๋อนี่ โอ้ขอปูก่อนงั้นปูขอโชค
หืม
ทำไมครู
คือตาก็ถวายครูเอ้ย
สรงก็อ้อยตาอ้อยใหญ่ต่อ
เออไอ้ตาใหญ่
โนสมพวดสงสัยยังบ้านสมพวด
โอ้บานตรงบานตรงสลี
นี่วันตรง
ได้ปวด
อย่าง
เออ
โรงบาน
เป้ให้ตา
ตรง
เอ้ยนี่
โอ้เนี่ยประวัติกีชุเจียពី ម្សិលហើយគេនេះ
อืม บาท
ក៏មកសុំទៀតមកថ្វាយលោកគ្រូហើយ នេះបាន តងน้ำแดงបានតងនំបានតងយាបម្រុងកម្លាំងនេះ
อืม อ่าน อืม
ស្រងស្លីល្អហើយថ្ងៃនេះក៏ សុំ
ได้หมดเลยวันนี้ได้หมดเลย
នោះហើយ សុំឲ្យកូនចៅទៀតមកមួយថ្ងៃเด้อ
เออขอ
จ้า
សាធុ
ขออีกงวดขออีกงวดขออีกรอบ
สาธุจ้า
สาธุ
อืม
เออนี่แหละเมื่อวาน
ปังปังเด้อยายตาเด้อ
นี่เมื่อวาน
ปังๆเลย
น้องมืดแต่น้องตะดะแบบอืม
อ่าปังๆเลยเมื่อวานปังๆเลย
รับมันกรุบเลยประนะโฮโม
ได้ បាន តាបានស្រង ហើយเด้อតាបានស្រង ហើយ ថ្ងៃនេះក៏
อ่าวันนี้ก็มา จุดอ้าว
យកសម្ពុតទៀតបានពីរបីកណាត់អូល្អនោះ ទៅគ្នា
เอ
อืม
បានហើ យ
้ยวันนี้ก็ถูกแล้วจะได้เลขอีกบ่เนี่ยงวดนี้งวดนี้เดี๋ยวมาเอาเลขกันด้วย
อืม
แต่เดี๋ยวมาจุดธูปก่อน
เอาเอาเอาเลขรัฐบาลด้วย
รัฐบาลครับ
เออเดี๋ยวเอาเลขรัฐบาล
วันที่วันที่หนึ่ง
ครับ
หนึ่งกุมภา
หนึ่งกุมภาเนาะตายายเด้อวันที่หนึ่งกุมภาพังเด้อในต่อเนื่องคเนียนะ โกนเจ้าโมชงายนะโมปีตำบลทับทันนู
สาธุสาธุ
ดีครับท่าน
โมปีทับทันโมดอตำบลบ้านจานเน
วันนี้ก็ มาถวายยายตาแล้วนะครับ
เมียนรถเมียนราละอละอจริงกีโมแต่มอไซค์ถึงนะน้องอ้อยโชว์อ้อยเรียบคนเจ้าอ้อยแบบ
ก็
เออดะอ้อยเป๊ะเป๊ะแต่หน้าบ้านรถ
ถูก
เน
ถูกแล้ว
เบน
ถูกแล้วก็ต้องให้ถูกแล้วก็ต้องให้นะเพราะว่าเราถูกนะเราก็ต้องถวายท่านให้ท่านนะเป็น
น้อย โอ้
จะนี่เพราะว่า เดี๋ยวท่านจะให้โชคเราไปต่อเนื่องครับก็อยากให้ทุกคนครับ ปันลาบกันว่าบางทีทำบุญบ้าง
โอ้ อะไรเนาะเข้าตานี่แดงๆไหม
ใบพลูไป
บางทีก็ฮะ
อะไรเข้าตาแดง
เดิน
โอ้เข้าตาแดงๆเลยบ่
ใครเอาไปกองไว้ข้างหลังเลยกองไว้
เข้าตาพี่จักแดงๆเลยบ่
ๆอะไรนะ
เอาไว้เผา
แสดงว่าเลขนี้งวดนี้เลขนี้งวดนี้อ้าวโห
อะไรเนาะ มองไปเจอพอดี
มองไปเจอแล้วสาธุสาธุเด้อ
กระแทกตาเลยเมื่อกี้
เออสาธุสาธุเด้อเลขนี้ เคยถูกมาแล้วสี่รอบ รอบที่ห้าก็ขอให้ถูกอีก เด้อยายตายายตาหวยรัฐบาล
เอาหวยรัฐบาลหวยรัฐบาลถามปู่ก่อนดิหวยรัฐบาลถามปู่
เอาเงินมาให้เยอะแยะขนาดนี้มีเลขให้ไหม
อ๋อเดี๋ยวจะให้คืน
เลขรัฐบาล
อืมเดี๋ยวจะให้คืน
โอ้โหโอ้โห
ให้ได้เนาะเลขรัฐบาลเนี่ยรางวัลใหญ่
นี่ตายมาดูปีบยั่วแต่บ้าน
อืม ชอบอันนี้อยู่นะ อืม อืม อืม
หืม
<laughs>
ไอ้ไอ้เลขปอเช่
ถ้า ถ้าปอถ้าปอเช่เนาะจะตีเป็นปอปอก็แปด
ปอก็แปด
ปอก็แปด เช่ก็เจ็ด อย่างนี้นะ
อ๋อ
อืมทะเบียนเก้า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 ปอเช่หรือมันอาจจะมาอย่างนี้เนาะ
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แนวทางค่ะปู่
หืม
เอาแบบไหน ขึ้นลง หันซ้ายหันขวาหน้าหลัง
นี่ ให้ตามนี้
อืม
เผื่อคนไปเอานะครับ
หันไปดูให้รอบ
มันจะมาแปดเจ็ดเก้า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 ก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน
นี่นะ
เออแต่ว่าสี่สี่เก้าเอ้ยเก้าสี่ตัวไงเก้าสี่ตัวก็เป็นสี่เก้า เอ
<laughs>
อ แต่ว่าไอไอก็เลยเขียนให้สี่เก้าตัวด้วยเพราะว่าทะเบียนรถมันเก้าสี่ตัว มันก็เป็นสี่เก้าเก้าเก้าปอเช่ปอก็แปดเช่ก็เจ็ดแปดเจ็ดอย่างเงี้ย
อ่า ครับ ครับ อืม แปดเจ็ด
อืมเก้าเก้าแปดเจ็ด อืม
อืมแล้วแต่เราจะตี
แล้วจะเราจะตีเพราะว่า
แล้วแต่ชอบ
ตัวเลขมันไม่แน่นอนดอกมันมันอยู่ในลูกฟุตบอลใครจะไปรู้มองไม่ทะลุ
อ้าว
ก็เขียนให้ก็เพราะฝันนี่แหละ อืมเพราะฝันถึงเขียนให้ถ้าบางทีก็อาจจะถูกก็ได้เราใครจะไปรู้
อ่า
ความฝันเนาะ
จ้ะ
ก็ซื้อหวยก็เป็นความฝันเหมือนกันฝันอยากรวยฝันอยากมี
ฝันฝันอยากรวยอยากมี
เออเพราะความฝันถึงซื้อหวย
อ่า
เพราะว่าอยากรวยฝันอยากรวยก็ต้องซื้อหวยเลยเนาะ
อ่า
อืมเผื่อถูกรางวัลลอตเตอรี่
ก็ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่
อืม
อืมฝันก็เป็นความฝัน
แค่นั้นเอง ก็เป็นความฝันอันนี้ก็
ฝันตั้งแต่ สาธุเด้อขอให้ลูกให้หลานมาวันนี้ขอให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภขอให้ลูกหลานประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองด้วยเถิดสาธุ ได้แล้ว ท่านผู้ชม งวดนี้บางยังไม่มี
ปู่ ปู่บอกให้หมุน
ได้แล้วใบพลูครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้หลายคนก็อาจจะ สงสัยว่าไอ้เก้าเก้าเนี่ยมาจากไหนมาจากปอร์เช่มาจากปอร์เช่ผมเข้าใจแล้วเพราะว่านั่งคุยกับปู่ คุยเรื่องปอร์เช่รถปอร์เช่ก็จะมีข้างหลังเก้าแปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ดนี่ก็ปู่ตีว่า ปอร์เช่กับแปด เจ็ดก็น่าจะยานพาหนะรถนะครับ ไม่รู้อะไรแต่เราก็พยายามแต่ถ้าตัวผมชอบนะ สี่เก้า สี่เก้ากับ เก้าเจ็ดแล้วกันที่ชอบ แต่ก็วันนี้มาแก้บนมาแก้บนเดี๋ยวมาดูมาลุ้นเลขธูปกันนะครับแล้วก็จะมีเลข
เลขทูป
ก็เขียนตัวใบเดียวกันเลยมาดูดิ
ที่เสา
นะครับเพราะหลายคนบอกว่ามาหาเฮงจริงๆไหมเสาเนี่ยมาหาเฮงจริงไหมมาติดตามครับผมมาหาเฮงแก้
เสา เสาเงินล้านจริงไหม เคยเคยเคยดูข่าวนะเขาบอกว่าเป็นเสาเงินล้านอ่ะ
อืม มีแต่คนเขาว่าเสา
ใช่
นี่มาดูกันครับ
เสาเงินล้านอืม
นี่ ดูกันนะ
เหมือนกันเลย
เหมือนไหมนี่เหมือนไหม
อ๋อ
ก็ เสามหาเฮงแล้วกันอันนี้เก็บไว้ใบพลูคนหลายคนก็รู้ นะครับ มารอลุ้นรอลุ้นกันกับเลขพี่จักรจุดนะกับพี่ช่วยจุดแล้วกันนะครับใครก็ไม่รู้บางคนอยู่แถวนี้ เนี่ยเลขเนี่ย ใครที่เป็น เอฟ ซี ผมนะรู้นะว่าเลขอะไรเก้าแปดนี่มาจากแต่ช่วยด้วยเนี่ยปู่ก็ตีไป ตรงกับเลขแต่ช่วยอีกแล้วเฮ้ สงสัยอาจารย์ช่วยจะได้ได้เลขแม่นๆนะงวดนี้พี่จักรอะเป็นไง <laughs> วันนี้ พี่จักรให้แล้วพี่จักรให้แล้วนะครับก็ความ
ก็เท่ากับเจ็ดแปดเก้าไงก็เรียงมาแล้วเจ็ดแปดเก้าเลขพี่น้อง
ก็ อืมเลขพี่น้องปู่บอกว่าอาจจะเป็นเลขพี่น้องเจ็ดแปดเก้าหรือเก้าเก้าเก้าอยู่แถวนี้แหละ
อ่า เออ ไม่ไปไหนหรอก
ดวงใครดวงคนนั้นเด้อนะครับวันนี้นะครับ
ดวงใครดวงมัน
ก็ขอบคุณทุกคนเดี๋ยวมาติดตามที่คลิปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตัวเลขสุดท้าย วันนี้ขอให้ฟันกันเนะเนะเละเละ เน้นเน้นนะครับขอให้โชคดี ซื้อเงินด้วยกำลังของท่านอย่าซื้อเกินกำลังนะครับเดี๋ยวจะผิดพลาดกันนะครับเอออย่าไปเซ็นเขานะ <laughs> นะครับไม่มีเงิน อย่าไปเซ็นเขาจำไว้เดี๋ยวเขามาทวงจะหัวเสียนะครับผิดผัวผิดเมียเรื่องหวยมาหลายคนนะครับงวดนี้ปังๆเดี๋ยวมาติดตาม